ระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอถวายความเคารพ พระศรีวชิระเมธี ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดโมลีโลกยาราม พระครูสุธีธรรมาภิรัตน์ เจ้าอาวาสวัดป่ารัชดาราม ขอโอกาสพระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิกทุกท่าน ขอความเจริญจงมีแก่สาธุชนทุกท่าน อาตมาภาพจะขอกล่าวธรรมะข้อหนึ่งที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในอาลวกสูตรคือฆราวาสธรรม ฆราวาสธรรมนั้นประกอบสองคำคือ ฆราวาสแปลว่าผู้ดำเนินชีวิตทางโลก ธรรมแปลว่าความถูกต้อง ความดีงาม นิสัยคุณสมบัติ ฆราวาสธรรมแปลว่าคุณสมบัติของผู้ประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตทางโลก ประกอบด้วยธรรม 4 ประการคือ 1. สัจจะ 2. ธรรมะ 3. ขันติ 4. จาคะ ประการที่ 1 สัจจะ แปลว่า จริง ตรง แท้ <coughs> มีความซื่อสัตย์เป็นพื้นฐาน เป็นคนจริงกับหน้าที่ จริงกับเวลา จริงกับการงาน จริงกับบุคคล และจริงกับคุณธรรมความดี ประการที่ 2 ธรรมะ แปลว่า ฝึกตน ข่มจิต และรักษาใจ ปรับปรุงแก้ไขตนเองไปเรื่อย ทั้งทางโลกและทางธรรม 3. ขันติ แปลว่า อดทน ไม่ใช่เพียงแต่อดทนกับคำพูดหรือการกระทำของผู้อื่นที่เราไม่พอใจ แต่หมายถึงการอดทนอดกลั้นกับการบีบบังคับของกิเลส ประการที่ 4 จาคะ แปลว่าเสียสละ เป็นคนใจกว้าง บริจาคสิ่งของไม่หวงแหน แล้วทั้งไม่ผูกพยาบาทมาดร้าย นี้คือหลักธรรม 10 ประการ ซึ่งมีความสำคัญในการครองเรือน โดยสรุปก็คือ สัจจะ ความจริงใจ เป็นรากฐานให้เกิดความมั่นคงยั่งยืน ทมะ การฝึกฝนปรับปรุงตน เป็นเครื่องนำไปสู่ความเจริญก้าวหน้าในชีวิต และการงาน ขันติ ความอดทน เป็นเครื่องช่วยให้ความเจริญก้าวหน้านั้นเป็นไปได้สำเร็จ เพราะมีความเข้มแข็ง มีพลังที่จะช่วยเสริม และจาคะ ความเสียสละ มีน้ำใจ เป็นเครื่องบำรุงหล่อเลี้ยงมนุษย์ ช่วยให้เกิดความชุ่มฉ่ำสดชื่น ในท้ายที่สุดนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย ซึ่งไม่มีประมาณ จงเป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัย ส่งเสริมดลบันดาล อภิบาลคุ้มครอง ปกป้อง รักษาทุกท่าน ให้ปราศจากเสียซึ่งทุกข์โศกโรคภัย อย่ามาพ่องพา ให้มีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญ ปฏิบัติธรรม ขอให้เข้าถึงธรรมโดยง่าย จงทุกท่านเทอญ
อายุโท ภะ